ishowspeed ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นยูทูบเบอร์ที่ช่องโตเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ เมื่อ 8 เดือนที่แล้วเขามี 4.5 ล้าน sub ทั้งที่ 1 ปีที่ผ่านมาเขามีแค่หมื่นเดียว เด็กชายอายุ 17 ที่โตในรัฐซินซินนาตีโอไฮโอทำให้แพลตฟอร์ม YouTube สั่นสะเทือน เมื่อเขาได้สร้างประวัติการณ์แตะ 1 ล้านผู้ติดตามใน 6 วัน ตัวเขาได้สร้างชุมชนที่มีความผิดปกติบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นความ toxic ของตัวเขาเอง หรือในแชทที่เป็นแฟนคลับของเขา เอาจริงถ้าเกิดว่าคุณดูดีๆเนี่ยในช่องคอมเมนต์เขาก็ไม่ต่างอะไรกับเขาเลย ทุกคนชอบใจที่เขาเป็นแบบนี้ นับวันสปีดก็ยิ่งหนักข้อขึ้น แต่พูดตามตรงว่าอย่างที่ใครก็รู้กันครับว่า ishowspeed เนี่ยเขาไม่ได้เป็นตัวเองจริงๆ การที่เรานั่งดูเขาเราไม่ได้รู้สึกว่าเรากำลังดูคนคนหนึ่ง แต่เรากำลังรู้สึกแค่ว่าเรากำลังดูนักแสดง เมื่อปี 2017 ishowspeed ได้ลงไฮไลท์ของเกม NBA 2K ซึ่งต่อมาเขาได้มีการ livestream เล่นเกม Fortnite ที่เป็นกระแสอยู่ช่วงนั้น แต่ livestream ของเขาก็ไม่ได้เป็นที่นิยมมากนัก จนสุดท้ายเขาก็ได้เลือกไป livestream เกมอื่นแทน ซึ่งเป็นเกมเกี่ยวกับบาสเกตบอล โดยที่เขาก็ไลฟ์เปิดกล้องตัวเอง และนี่คือจุดเริ่มต้นของเขาครับใน livestream NBA 2K เพราะเขาชอบเล่นมันมาก ตอนต้นคลิปผมได้บอกว่า ishowspeed เนี่ยอายุ 17 ถูกไหมครับ แต่นั่นก็คือใน 8 เดือนที่แล้ว แต่ช่วงที่เขาเริ่มทำ YouTube จริงๆเนี่ยพูดตามตรงว่าเราไม่มีทางรู้เลยว่า ishowspeed เนี่ยอายุเท่าไหร่กันแน่ เพราะ ishowspeed โกหกอายุครับ
Damn near 16, bro.
การตอบของเขามันน่าสงสัยครับ แต่เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับ ที่ในโลกอินเทอร์เน็ตเราจะโกหกอายุกับคนที่เราเล่นเกมด้วย เพราะเรามองว่ามันเท่ดี จะไม่ค่อยมีใครคิดหรอกครับ ว่ามันคือความเป็นส่วนตัวอะไรทั้งนั้นแหละ เพราะว่ายังเด็กอยู่ ishowspeed ก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ และใน 2020 ครับ สปีดก็ได้ทำรายการเดทในออนไลน์ โดยที่สปีดได้บอกกับผู้หญิงคนด้านซ้ายว่าเขาอายุ 19 ซึ่งจริงๆแล้วนะเวลาตอนนั้นสปีดอายุแค่ 16 เท่านั้นเองครับ บางคนก็มองว่านี่มันไม่ใช่เรื่องอันตรายอะไรครับ มันก็เป็นแค่โจ๊กแค่มุกตลกไม่ต้องไปซีเรียสกับมัน
Like when girls lie about the age, it's just like, yeah. Oh my gosh, she lied about her age, bro.
แต่ในฤดูใบไม้ผลิของปี 2020 ตอนที่สปีดเนี่ยมีอายุแค่ 15 เขาได้วางรากฐานการเป็นอาชีพสตรีมเมอร์ของเขา ช่วงนั้นเขาก็ได้cast เกม NBA ครับ แล้วเขาได้มีความสุขกับมันมาก ไม่ว่าจะเป็นผู้คนที่มาดูเขา และตัวเขาเองได้พอใจกับผลลัพธ์ที่ได้ ถึงแม้อาจจะมีการหัวร้อนบ้าง อาจจะมีการตะโกนบ้าง แต่มันก็ไม่แปลกครับ เพราะสตรีมเมอร์สมัยนั้นก็มีคนทำแบบนี้เยอะ รวมถึงหนักกว่าเขาด้วยซ้ำผมได้ไปเจอแว่นตัวหนึ่งมาครับ เป็นแว่นที่น่าสนใจมากๆ แว่นนี้คือแว่น OPHTUS แว่นกรองแสงรุ่น Phantom ครับ ซึ่งผลิตจากวัสดุที่โหดมากๆในยุคนี้ ใส่ง่ายน้ำหนักเบา รูปทรงของแว่นเนี่ยเหมาะกับรูปหน้าทุกรูปแบบเลยครับ โดยเฉพาะคนที่หน้าอ้วนแบบผมเนี่ยใส่แล้วนี่โคตรหล่อเลยดูสำหรับใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะแปะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างไว้ให้ สามารถซื้อผ่านเว็บหรือว่าติดต่อเพจไปได้เลยครับ และใครที่จะซื้อเนี่ยอย่าลืมใช้ CODE SHANAKUNG เพื่อลด 100 บาทด้วยครับ บอกเลยคุ้มค่าแน่นอน ยอดคนดูของเขาตอนนั้นก็ไม่ได้มากเท่าไหร่ครับ ประมาณ 5-10 วิวเท่านั้นเอง แต่ที่น่าสนใจก็คือคนที่ livestream NBA 2K เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพวก toxic ทั้งนั้น นั่นเลยทำให้สปีดเนี่ยเริ่มซึมซับอะไรแบบนี้เข้ามา เวลาผ่านไปเกม NBA 2K เนี่ยก็เริ่มหล่อหลอมให้ ishowspeed เนี่ยเริ่มหนักข้อขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการตะโกนอัดไมค์การหัวร้อนการพังข้าวของ ต้องบอกว่าสตรีมเมอร์ NBA 2K สมัยนั้นเนี่ยเป็นอย่างนี้ทุกคน บอกได้เลยว่าตอนนั้นเนี่ยเราจะได้เห็นช็อต peak ๆของสปีดเนี่ยทุกวันเลย
On my court!
เขาใช้เวลาปิดเทอมหน้าร้อนในปี 2020 ในการที่จะพยายามสร้างช่องของเขาให้เติบโตขึ้น เขา stream แบบนั้นทุกวัน 20 วิวต่อวัน จนเขาสามารถทำยอด sub ไปได้มากถึง 1,000 ในช่องเขาตอนนั้นนี่มีแต่พลังบวกครับ โดยที่ตอนนั้นเนี่ยเขาจะ toxic กับคนที่มาด่าเขาเท่านั้นครับ ช่องของเขาตอนนั้นนี่ถือว่าเป็นช่องสายบวกครับกำลังไปได้สวยเลย เขาจะ stream 2 ชั่วโมงทุกวันครับ ยอดคนดูนี่ก็ประมาณ 1,200 ถึง 1,500 และบางช็อตที่มัน peak ๆเนี่ยเขาก็จะตัดมาลง YouTube เพื่อให้เกิดยอดวิวครับเป็นคอนเทนต์ ishowspeed ได้ทำ YouTube แบบจริงจังมากครับ ไม่ว่าจะเป็นปก thumbnail ที่ได้มีความมีสีสันอะไรมากมายที่มันดูจริงจังและ professional ขึ้น และคนดูที่เข้ามาดูเขาในช่วงนั้น ก็เพราะว่าอยากดูเขาหัวร้อนครับ เขา stream ทุกวันเขาอัปโหลดคลิปทุกเดือน โดยไม่มีวันไหนที่หยุดเลยครับ แต่ในเดือนตุลาคมในปี 2020 เนี่ยเขาก็ได้โดน YouTube แบนครับ เพราะว่า YouTube คิดว่าเขาอายุ 12 กฎคือต้องอายุ 13 ก่อนครับ
I can't stream no more, y'all, for a little minute, y'all, because of that last live stream, y'all. So I would not be streaming no more.
แต่นี่เป็นเพียงแค่หนึ่งในคลิปจากคลิปเป็นร้อยเป็นพันที่เขาได้ออกมาบอกกับคนดูเขาว่าเขาไม่สามารถ stream ได้อีกต่อไปแล้วเพราะเขาจะโดนแบนในวันนี้ และวันต่อไปเขาก็จะอัปโหลดคลิปเหมือนเดิมครับ ในตอนที่ Speed ได้เล่นเกม NBA 2K เนี่ยเขาได้เล่นตำแหน่งที่มีชื่อว่า Post Score ซึ่งเป็นตำแหน่งที่คนปกติเนี่ยเขาไม่เล่นกันนะครับ เหมือนกับว่า ishowspeed เนี่ยพยายามจะทำให้ตัวเองแตกต่าง ในสิ้นปีนั้นเองชีวิตของ Speed ก็ได้ happy สุขสันต์เหมือนเดิมครับ ถึงแม้ว่าตอนที่เขาโกรธหรือหัวร้อนเนี่ยมันจะทำให้ใครหลาย ๆ คนเนี่ยเป็นห่วง ถึงกระทั่งที่มีคนเนี่ยมาให้วาร์ปตอนที่ Speed เนี่ยหัวร้อนโดยเฉพาะเลยครับ ประมาณว่าไม่มีใครดูตอนที่เขาเล่นปกติเลย โดนแบนอีกแล้ว ผมพูดจริงๆนะ ผมโดน YouTube แบนผมจะเลิกเล่น Omegle อีกต่อไปแล้วลาก่อน วิดีโอแบบเนี้ยสร้างยอดวิวให้กับ ishowspeed ได้เยอะมาก เมื่อประมาณกลางปี 2021 เนี่ย ishowspeed ก็ได้เล่นเกมอื่นที่มากขึ้นครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมผีต่างๆ เกม Fortnite รวมถึง NBA 2K ของเขาเนี่ยก็ยังเล่นอยู่นะ ชีวิตของ ishowspeed มีความสุขครับจนกระทั่งเขาโดนแฮ็กโดยแฮกเกอร์ที่ไม่ประสงค์ดีกับ ishowspeed สักเท่าไหร่ครับ โดยแฮกเกอร์เนี่ยสามารถเอาที่อยู่ IP หรืออะไรต่างๆ ข้อมูลของ ishowspeed เนี่ยเอาไปได้หมดเลยนะ รวมถึง live stream ของเขาในตอนนั้นเนี่ยก็เกิดการ lag ที่แบบ lag มากๆเลยครับ เหมือนกับว่า ishowspeed เนี่ยโดนเล่นงานตลอดเวลา ถึงกับว่า ishowspeed เนี่ยทำคลิปออกมาขอร้องให้กับแฮกเกอร์ที่กำลังแกล้งเขาเนี่ยหยุดสักที แล้วเขาก็ได้บอกว่าเขาจะไม่ stream อีกต่อไปแล้ว เพราะว่ามีคนพวกเนี่ยทำให้เขาไม่ปลอดภัย ผมจะเรียกคลิปแบบนี้ว่าคลิปอกหักละกัน เพราะมีอีโมจิอกหักอยู่ตลอดเลย ตอนนั้น ishowspeed รู้ครับว่าเขาควรจะทำให้ช่องของเขาเนี่ยเติบโตขึ้น แต่ตอนนั้นเนี่ยวิดีโออีโมจิอกหักของเขาเนี่ยออกมาเยอะมากครับ เพราะว่าได้มีคนรู้ที่อยู่ของเขารวมถึงตามไปหาเขาถึงที่ และในแชทเนี่ยก็ได้มีการล้อเลียนเขาครับว่าเขาเนี่ยไม่อาบน้ำจนถึงขั้นเขาต้องมาโพสต์วิดีโอว่ากูเนี่ยอาบน้ำนะมึงดูผ้าขนหนูกูนี่กูอาบน้ำนะนี่คือหลักฐานนี่เฮียว่ากูนี่อาบน้ำมึงเข้าใจไหมไอสัตว์และตอนนั้นเราก็ได้รู้ชื่อจริงๆของเขาครับโดยที่เขาบอกว่าเขาชื่อจูวาน
Is my name, my real name is Jawan. It's not Frank. Y'all know what's my name?
วิดีโอนี้คนดูมากถึง 5 ล้านครับ โดยที่ใต้คอมเมนต์เนี่ยก็ได้มีคนมา toxic ใส่เขามาด่าเขาเต็มไปหมดครับ ว่า ishowspeed เนี่ยกวนตีน และคนดูก็เริ่มไม่เข้าใจเหมือนกันครับ ว่าที่มึงตั้งอิโมจิเศร้าตั้งอิโมจิอกหักเนี่ยคือมึงเศร้าจริงๆ หรือมึงกวนตีนกันแน่ ช่วงนั้นก็ไม่ค่อยมีใครมาปั่นเขาสักเท่าไหร่ครับ แต่มีหลายคนเนี่ยที่อยากรู้ชื่อจริงๆของเขาว่าเขาชื่ออะไรกันแน่ รวมถึงอยากพิสูจน์ด้วยครับว่า ishowspeed เนี่ยอาบน้ำจริงๆไหมและ ishowspeed เนี่ยก็ได้สร้างความบันเทิงให้กับผู้คนที่มากวนตีนเหล่านั้นครับโดยการที่เขาเนี่ยก็ได้กวนตีนกลับเหมือนกัน ยอดวิวยอดไลค์ของเขานะตอนนั้นถล่มทลายมากๆกับ character ของเขาที่ได้สร้างขึ้นมา มันน่าแปลกใจมากครับที่ตอนนั้นเนี่ยทุกคนต่างแยกไม่ออกครับว่า ishowspeed เนี่ยโกรธจริงหรือไม่ หรือเขามี600 IQ ทางด้านการตลาดกันแน่ เออสปีดมึงคิดว่าสลัดนี่มันเผ็ดหรือเปล่ามึงพูดเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย ไม่คืออยู่ดีมึงก็พูดถึงสลัดทำเหี้ยเลยว่ามึงบ่นเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นในคอมเมนต์ในช่องแชทต่างๆ ต่างชอบมากครับเวลาที่สปีดเนี่ยหัวร้อน และหลายคนก็ได้มีการแคปช่วงเวลาตอนเนี้ยเอาไปลงในโซเชียลต่างๆ ซึ่งทำให้สปีดเนี่ยมีชื่อเสียงมากขึ้นมากๆเลยครับ แต่บางทีมันก็เลยเถิดและเกินไปครับ อย่างในวิดีโอนี้ที่ ishowspeed เนี่ยได้ฉีกแจ็คเก็ตตัวเองครับ เนื่องจากที่เขาเนี่ยเล่นเกมแพ้ หรือก็หัวร้อน เหมือนกับว่าเขาไม่สามารถแยกแยะการแสดงกับตัวตนของเขาออกได้ครับแต่ทำไงได้ครับ ทุกคนต่างชอบที่เขาเป็นแบบนี้ต่างชอบที่เขามี character แบบนี้ แต่มันก็ทำให้บางทีเนี่ยทุกคนต่างไม่เคารพเขาครับ เหมือนกับว่าทุกคนจะทำอะไรก็ได้กับสปีดจะด่าสปีดอะไรก็ได้ การที่คุณจะชอบดู ishowspeed เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ผิดครับ แต่มันเหมือนกับการที่คุณกำลังสนับสนุนคนที่บูลลี่คนอื่นในสังคม เพราะ ishowspeed เวลาที่เล่น Omegle เนี่ยเขาด่าจริงครับด่าจริงจังโกรธจริงจังด้วย ซึ่งถ้าใครแยกแยะไม่ออกเนี่ยก็คิดว่าสปีดเนี่ยด่าจริงๆ เพราะเขาเกลียดจริงๆครับ ซึ่งต่อมาเวลาที่เขา live stream เนี่ยเขาจะเริ่มจากการเล่นเกมก่อนครับ และเมื่อผ่านไปประมาณ 20 นาทีที่คนดูเนี่ยเริ่มเข้ามากันแล้วเนี่ยเขาก็จะเริ่มทำการโกรธครับ เช่นทุกครั้งที่เขาเล่นเกมแพ้หรือโดนยิงตายอะไรอย่างนี้ เขาเป็นคนที่entertain เกมได้สนุกมากเลยนะครับเวลาเขา stream เนี่ย แต่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนครับก็ยังมีผู้คนเนี่ยรอดูเวลาเขาโกรธอยู่เสมอ เช่นเวลาที่เขาเห่าครับ ใช่ครับคุณฟังไม่ผิด เห่า ถ้ามองจากตอนนี้มันก็เป็นแค่การแสดงเฉยๆครับก็คงไม่ได้มีอะไร แต่มันจะไม่เป็นผลดีต่อเขาในระยะยาวครับสตรีมเมอร์หลายคนที่ได้มีการหัวร้อนออก stream เนี่ยต่างส่งผลต่อสภาวะจิตใจเกือบทุกคนครับหลายคนนี่เริ่มจากการแสดงจนไปถึงกลายเป็นนิสัยจริงๆ เสียทั้งสุขภาพจิตใจสุขภาพร่างกายรวมถึงพังข้าวของนะครับณตอนนั้นช่องของ ishowspeed ได้มีการเติบโตขึ้นแบบไวมากๆครับและในทุกครั้งที่เขา live stream นับถอยหลังการติดตามเนี่ยก็จะมีคนมาแกล้งเขาครับโดยการกด unsub แล้วมันจะเป็นอย่างนี้ทุกเดือนครับยอด sub แตะแสนสปีดทำคลิปนับถอยหลัง ผู้คนต่างพากัน unsub เพื่อทำให้เขาโกรธและดูเหมือนว่าทุกคนจะชอบอะไรแบบนี้ครับพูดตามตรงครับในคืนเดียวเขาสามารถทำยอด sub ไปได้มากที่สุดเลยนะครับ300,000 sub และคุณคิดว่านี่มันบ้าแล้วใช่ไหมครับในวันที่ 30 มิถุนายน ซึ่งห่างจากเดือนที่เขาได้ล้าน sub เพียงไม่กี่เดือนครับเขาทำยอด sub ไปได้ 1.5 ล้านจนกระทั่งไปแตะที่ 2 ล้านครับช่องของเขาเติบโตไวมากๆ perfect ทุกอย่างครับด้านการ entertain ด้านการพูดด้านการทำให้คนสนุกตลกอะไรก็ตามเนี่ยเขาทำได้เต็มที่หมดเลยครับแต่คำถามก็คือมันปลอมหมดเลยหรือเปล่าเพราะทุกคนต่างออกมาเป็นห่วงสปีดครับว่าการที่สปีดเนี่ยเป็นแบบเนี้ยมันจะใช่การแสดงจริงๆหรอหรือว่า ishowspeed เนี่ยจิตไม่ปกติจริงๆกันแน่ถ้าให้มาวิเคราะห์กันก็คือก้ำกึ่งครับเพราะบางทีเนี่ย ishowspeed ก็ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้กับ character ของตัวเองเวลาที่เขาไปเล่นเกมต่างๆเวลาที่เขาไปเดทกับผู้หญิงในโลกออนไลน์หรือว่าเล่น Omegle ที่จะต้องเจอผู้คนต่างๆเนี่ยเขาก็เผลอด่า ด่าแบบบูลลี่ครับ ด่าแบบเจ็บปวดนะครับ จนทำให้เขาเนี่ยต้องโดนแบนไปหลายครั้ง แต่ผมว่าสิ่งที่เขาเป็นแบบเนี้ยมันทำให้เขาน่าเป็นห่วงครับ ยกตัวอย่างชัดๆนะครับ โจจิหรือฟิตตี้แฟงซึ่งคลิปวิดีโอถัดไปเนี่ยผมจะเอามาให้ดูกัน โดยที่ผมคิดว่าการที่สปีดเนี่ยเป็นแบบเนี้ยจะมีอาการคล้ายกับฟิตตี้แฟงครับ ซึ่งการที่เขาเนี่ยมีอาการความเครียดอาการทางจิตที่แยกแยะไม่ออกระหว่าง character กับตัวตนของเขา ที่น่าเป็นห่วงจริงๆก็คือวันหนึ่งเนี่ย ishowspeed อาจจะต้องได้รับการรักษาแบบจริง ๆ ก็ได้ครับ ในวันที่เขาแกล้งบ้ามากเกินไปก็อาจจะได้บ้าจริง ๆ ในสักวันหนึ่งครับ